มันสำปะหลังที่แบกมาเทบนรถคันนี้มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าครั้งละ 50 กิโลกรัมนะครับ งานหนักที่หลายคนเห็นแล้วถอดใจ เพราะต้องแบกกันแบบนี้วันละหลายพันกิโลกรัมครับ ทุกเช้าเหล่าคนรับจ้างขุดมันสำปะหลัง ที่ตำบลโพประสาทอำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์จะตระเวนไปตามไร่ที่มีคนว่าจ้าง
อุปกรณ์ที่ใช้ในการดึงหัวมันสำปะหลังเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แล้วก็แตกต่างกันออกไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
แมคโครครับ
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เรียกแหลก
อันนู้น
เรียกแหลก
เอ้าเหรอฮะ
แต่มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ใช้ดัน
อ๋อใช้ดันตัวนี้ล่ะฮะ
ครับ ตัวนี้ใช้ดึง
ใช้ดึงเหรอฮะอ๋อตัวนี้ก็ดึงเหมือนกัน
ดึงเหมือนกัน
ผมเองลองช่วยขุดดูแล้วต้องออกแรงเยอะพอสมควรกว่าจะขุดได้หนึ่งต้นนะครับ หัวมันที่ขุดได้จะตัดออกจากต้นกองรวมกันไว้ และเก็บใส่ในภาชนะที่ชาวบ้านเรียกกันว่ากระแบนี่แหละครับ ต้องใส่ลงไปให้เต็มจนพูนออกมา งานหนักและเหนื่อยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ครับ หน้าที่ต่อจากการขุดก็คือการแบกหัวมันทั้งหมดเหล่านี้ไปเทรวมไว้บนรถเพื่อขนไปยังลานมัน ผ่านไม้กระดานแผ่นเล็กๆ บางๆ ที่เห็นแล้วหวาดเสียวไม่น้อยครับ งานนี้ชัยอนันต์จัดเต็มจึงขอลองยกดูบ้างนะครับ
1 2 3อึ๊บ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องใช้ได้ คือตอนนี้เราต้องระวังข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกแบบกิ่งมันสำปะหลังอยู่ แต่ว่างานหนักอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะปล่อยได้เลยครับ โอเค งานหนักแล้วก็วัดใจอยู่ตรงนี้นะครับ เชื่อเชื่อเชื่อ ทำไม่ไหวทิ้ง โอเคฝ่าด่านมาได้แล้ว โอ้ หวาดเสียวที่จะตกนี่แหละ
บอกได้เลยนะครับ นี่เป็นการแบกที่ใช้แรงค่อนข้างมาก ต้องระวังจะตกจากไม้กระดานอีกด้วย
ไม้ที่วางอยู่ด้านล่างเนี่ยว่าดูหวาดเสียวแล้วนะครับ แต่ว่างานหนักแล้วก็ท้าทายหวาดเสียวกว่านี้ก็คือนี่แหละครับมาพี่ ต้องยกไม้นี่ขึ้นมาอยู่ชั้น2แบบนี้โห สูงมาก
เมื่อหัวมันเริ่มใกล้เต็มไม้กระดานจะยิ่งสูงและเดินยากกว่าเดิมนะครับ แต่ละคนจึงต้องระวังให้มาก ถ้าพลาดนอกจากจะเสียเวลาแล้ว บางทีก็อาจเจ็บตัวจากการตกลงมาได้ งานนี้ไม่พลาดนะครับ ที่ผมจะขอลองดูอีกรอบ
โหอันนี้นี่ ใช้ได้เลย ใช้ได้ตรงที่ มันสูงแล้วก็มันเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับทำไม่ไหวทิ้งโอเคครับ
หลายคนดูแล้วต่างให้กำลังใจที่สุดท้ายก็ผ่านไปได้แบบหืดขึ้นคอนะครับ อาชีพนี้นับวันจะหาคนทำได้ยากทุกทีนะครับ
อาชีพนี้เนี่ยหาคนทำยากไหมครับ
ก็ยากครับ
อืม
คนบ้านเรามีน้อยครับ ส่วนมากจะเป็นคนทางอีสานเขาจะมาหากิน
อืม อืม อืมครับ ส่วนใหญ่นี่จะบ่นเรื่องอะไรบ้างอะพี่
ก็เหนื่อยไง ทั้งวัน
อืม มันต้องตากแดดอยู่ตลอด
ครับ คือว่าทั้งงัดทั้งแบกอะไรอย่างนี้
อืม โอ้โห
อาชีพคนรับจ้างขุดมันสำปะหลังเมื่อเฉลี่ยเงินจากการเหมาขุดในแต่ละครั้ง จะได้เงินต่อวันประมาณ 100 ถึง 400 บาทครับ
ตอนนี้เนี่ยมันสำปะหลังเต็มคันรถแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปจะไปขายที่ลานมันนะครับ แล้วก็เอาเงินมาเฉลี่ยหารเท่ากันอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งอาชีพกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทลำบากไม่น้อยครับอนุวัฒน์ภูมิมาถ่ายภาพแล้วพบกันใหม่ชัยอนันต์จัดเต็ม สวัสดีครับ ไปลานมันต่อนะ